ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับห้าราศีที่ผมจะกล่าวมานี้นั้น ทั้งห้าราศีนี้จะมีโชคมีลาภจะมีดวงที่โดดเด่นอย่างมากในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้นถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งห้าราศีนี้ ท่านก็เข้ามารับฟังกันได้ในช่วงนี้ว่าจะมีราศีของท่านอยู่บ้างหรือเปล่าภายในช่วงของห้าราศีในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงนี้ราศีที่หนึ่งที่ไม่แพ้กับราศีใดๆนั่นก็คือราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้นถือว่าดวงชะตาของท่านในเรื่องของการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานทำและจะมีงานใหม่ๆอีกต่างหากในเรื่องของการงานนั้นท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางท่านที่เคยตกงานว่างงานในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีงานทำมีงานที่ดีมีชื่อเสียง จะทำให้ตัวท่านนั้นมีคนรู้จักได้มากมายไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้จะมีความเด็ดเดี่ยวและจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะไม่ขาดมือและจะไม่ขาดกระเป๋าอีกต่างหาก ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินท่านดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูบางรายบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับการรับจ้างทั่วไปก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานรับจ้างไม่ว่าจะเป็นงานอะไรจะมีคนคอยใช้บริการกับตัวเราเราก็จะมีงานทำเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานดีการเงินก็ต้องดีมีตามมาท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งเป็นคนตนีทีเหนียวท่านเป็นคนที่ เก็บเงินเก่งเรียกว่าเก็บเงินที่เรียกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นที่หลั่งไหลเข้ามานั้นท่านจะเก็บเข้าไว้อย่างดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าการจ่ายก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่เดือดร้อนท่านมีรายรับมากกว่าในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทอง ชาวราศีพฤษภนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของความรักความใคร่โชคลาภนั้นก็มีในช่วงของกลางเดือนมกราคมนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนมกราคมราศีที่สองก็ไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆนั่นก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้น จะมีจุดยืนที่ดีในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองนั้นถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น จะมีเข้ามาหาอยู่เรื่อยๆการเงินการทองไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองตัวท่านนั้นจะหาเงินได้เก่งและหาเงินได้แคล่วคล่องว่องไว การที่เรียกว่าบางท่านนั้นหาเงินไม่ได้หรือว่าหาเงินยากแต่ชาวราศี กันนั้นถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของการงานการงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆอันนี้จะมีคนมาช่วยเหลือท่านและมีคนมาเป็นเพื่อนมาเป็นคนคอยช่วยคิดช่วยให้กำลังใจท่านถือว่าชาวราศีกันในช่วงนี้ในเรื่องของการงานการเงินอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานก็มีงานทำ สม่ำเสมอท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินก็มีเข้ามาหาท่านอยู่บ่อยครั้งบางท่านนั้นอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ชาวราศีกันจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองรวมถึงในเรื่องของโชคลาภชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ตัวของท่านจะได้โชคได้ลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีนี่ก็เป็นคำ ทำนายของ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ภายในช่วงของเดือนมกราคมถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จกับตัวของท่าน ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีคือราศีที่สาม ราศีที่สามนั้นท่านก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือราศีกุม ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ท่านจะโชคดีมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับการค้าขายหรือว่าลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีกำไรกำไรที่งดงามทำอะไรก็มีการสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองท่านอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าดวงชะตาของท่านนั้นได้ดิบได้ดีในช่วงนี้พูดถึงในเรื่องของการงานท่านจะได้งานที่ดีงานที่ทำนั้นก็จะเป็นงานที่ถาวรงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะไม่มีใครมารังเกียจรังกลเพราะว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำงานเก่งการงานดีการเงินก็จึงมีตามมาชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ในช่วงนี้ท่านจะไปติดต่อหรือว่าจะไปประสานงานกับ ทางไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ท่านจะได้งานที่ดีในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านไปติดต่อในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นถือว่าชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมกราคมนี้ดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี การทำมาหากินก็ถือว่าดีดวงของท่านดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจจะทำอะไรให้ความปรึกษาหารือ ท่านจะได้งานที่ดีทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขและมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนมกราคมปีนี้ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่สี่ ราศีที่สี่ที่เป็นโชคดีในช่วงของเดือนมกราคมนี้ไม่แพ้กับราศีใดๆนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านก็โดดเด่นแข็งแกร่งการงานการเงินนั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบทำเลยท่านจะมีความสำเร็จอย่างมากแต่ท่านระวังในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้อาจจะต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเราคบใครในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยจริงจังอะไรกับเรา ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ยังอยู่ในสิ่งที่ท่านต้องระวัง การคบคนชาวราศีพิจิกให้เลือกดูให้ดีเราไม่สามารถรู้ใจได้เรารู้เพียงแต่หน้าแต่ให้สังเกตให้ดีในช่วงนี้อาจจะมีคนที่เรียกว่าไม่จริงจังอะไรกับเราเข้ามาตีสนิทหรืออาจจะมาขอหยิบขอยืมในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนมกราคมนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นให้ท่านระวังไว้ให้ดีตามที่เราได้ชี้แนะบอกและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการ ในเรื่องของการสุขภาพของท่านในช่วงนี้ในช่วงของกลางเดือนมกราคมอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือจะมีการเจ็บไข้ได้ท่านระวังไว้บางครั้งนั้นอาจจะไปติดมาจากคนอื่นโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนมกราคมแต่สิ่งที่ดีก็มีในช่วงของปลายเดือน สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นดวงของท่านจะดีท่านจะลงทุนอะไรจะทำการค้าขายจะเหมาะอย่าง อย่างยิ่งในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเหมาะกับการค้าขายถ้าหากว่าท่านจะคิดขาค้าขายขายอะไรก็แล้วแต่จะมีโชคมีลาภในตัวของท่านในช่วงนี้ต่อมาอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่ห้า ราศีที่ห้านี้ก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กับราศีใดๆอีกเช่นเดียวกัน ราศีที่ห้าก็คือราศีธนู ราศีธนูนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของโชคลาภในช่วงของเดือนมกราคมในช่วงของกลางเดือนท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวท่านอย่างง่ายดายบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้โชคได้ลาภมาจากความมืดหรือมาจากตัวเลขอันนี้ท่านตั้งอกตั้งใจและอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าท่านได้โชคได้ลาภมามากมายก็ให้ท่านทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีธนูให้แข็งแกร่งเกิดขึ้นมาอีกในช่วงนี้นับว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูในเรื่องของโชคลาภท่านก็จะมีอย่างดีในช่วงนี้แต่ถ้าหากในเรื่องของการงานการงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับส่วนรวมหรืออาจจะไปทำงานร่วมกันหลายคนอันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานรวมกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีการขัดแย้งเกิดขึ้นได้ ในช่วงของปลายเดือน มกราคมนี้ท่านระวังไว้แต่สิ่งที่ดีๆก็มีในช่วงของกลางเดือนของเดือนมกราคมนี้สิ่งที่ดีนั้นก็คือในเรื่องของการงานการงานท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีเงินมีทองหรือว่าเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาตัวท่าน ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็ถือว่ามีความโดดเด่นในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าสุขภาพของท่านก็จะมีการเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆด้วยโรคประจำตัวหรือท่านเป็นคนที่สูงอายุอันนี้จะมีโรคเก่าๆหรือโรคของคนเฒ่าคนชราอันนี้ก็จะมีการเจ็บแข้งเจ็บขาปวดน่องอันนี้ท่านระวังไว้จะมีในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านเข้ามารับฟังดวงของท่านในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง ห้าราศีที่ท่านได้เข้ามารับฟังในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านฟังกันแล้วจงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านนั้นอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป อีกครับสวัสดี